เสนสินรินทร์ Station สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีในช่วงของยามเที่ยงเที่ยงวันนี้นะครับวันศุกร์วันพรุ่งนี้ก็วันหยุดวันพักผ่อนนะวันนี้ก็มีประเด็นเรื่องของสาวปานที่ได้ออกมาพูดในช่วงของการไลฟ์สดนะครับแล้วก็ได้มีการโชว์โทรศัพท์ด้วยประเด็นที่ว่ามีคนที่ สงสัยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของประเด็นที่ว่าสาวปานเนี่ยมีโทรศัพท์ ยังมีโทรศัพท์ อยู่หรือเปล่ามีโทรศัพท์ไหมในช่วงวันเกิดเหตุในช่วงวันเกิดเหตุใน ช่วงวันที่สิบเอ็ดนะ เพราะว่าสาวปานได้ออกมาพูดถึงประเด็นในห้วงของเวลาไทม์ไลน์ต่างๆนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับสาวปานก็ได้นำเครื่องที่ได้มีการถ่ายหมายถึงว่าถ่ายเหตุการณ์อะไรต่างๆหลังจากที่มีเกิดเหตุหรือประมวลเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะเวลาไปที่ไหนสาวปานก็จะถ่ายแล้วก็จะมีห่วงเวลาก็คือหลังจากภาพถ่ายเนี่ยก็สามารถดูได้นะมันจะมีบอกวันเวลาโดยไปที่รูปภาพแล้วก็จะมีจุดไข่ปลาที่อยู่ด้านล่างขวามือนะแล้วก็ไปดูแล้วก็จะมีรายละเอียดนะรายละเอียดของไทม์ไลน์เออของเวลาต่างๆที่เราถ่ายภาพอันนี้เรื่องของการบันทึกภาพนะครับส่วนโทรศัพท์ที่สาวปานบอกก็คือตอนนี้ โทรศัพท์ดังกล่าวก็คือเสียแล้วก็หน้าจอเปิดยังไม่ได้นะครับแต่ถ้ามีการไปซ่อม ไปไหนก็สามารถใช้ใช้การได้ปกตินะครับ แล้วก็เรื่องประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของบอกว่าสาวปานเนี่ยเพิ่งมีโทรศัพท์ตอนที่มีคนซื้อให้ ทีนี้นะ ก็เลยมันเป็นจังหวะช่วงที่ผมก็อยู่ในเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นพอดีนะเหตุการณ์ที่มีคนซื้อให้ผมจำได้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีท่าน มีความเมตตานะครับแล้วก็มีความประสงค์ที่จะให้ซื้อให้กับทางสาวปานแล้วก็ได้มีการ ให้ทางพี่ท่านหนึ่งนะที่เป็นสะพานบุญโดยพี่ท่านท่านนั้นนะก็ เดินทางไปกับผมอยู่ที่ตอนนั้นเราไปที่เตาเตางอยนะครับ หลังจากที่ เราไปซื้อโทรศัพท์ ด้วยกันเพื่อที่จะเดินทางเอามาเซอร์ไพรส์สาวปานนะในห่วงเวลานั้นก็มีการไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น มาที่บ้านสาวปานไม่เจอนะวันนั้นไม่เจอสาวปานเพราะว่าสาวปานเนี่ยไปถอนมันอยู่ที่ไร่นะเราก็บุกบุกเข้าไปนะฮะหมายถึงว่ามันจะมีตรงซอยตรงบ้านแอดบัตนะก็เดินทางเข้าไป ตรง ซอย ตรงซอยเข้าไปลึกประมาณสักหนึ่งกิโลนะจังหวะนั้นสาวปานก็ออกมาจากไร่พอดีเพราะว่ามีการ มีมีการประสานงานนะฮะสาวปานออกมาพอดีแล้วก็เอานอบมอบโทรศัพท์เอาไปให้นะฮะก็เป็นโทรศัพท์จากท่านผู้ใหญ่ใจดีจากนอร์เวย์นะฮะจากประเทศนอร์เวย์ที่ให้ ให้ทางพี่ท่านหนึ่งนะแล้วก็ผมก็ได้ไปร่วม ด้วยนะคือไปร่วม ไปไปด้วยกันนะไปซื้อเครื่องนั้นด้วยกันแล้วก็ไปมอบให้กับสาวปานพอหลังจากมอบเสร็จเนี่ย เราก็ ก็ถามสาวปานนะว่าตอนนั้นเนี่ยได้มีการเปิดช่องไหมนะสาวปานก็บอกว่ายังไม่ได้เปิดช่องเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็พาไปเปิดช่องนะก็ตอนนั้นก็ไปอยู่ที่ ข้างบ้านผู้ใหญ่นิ่มในบ้านผู้ใหญ่นิ่มนั่นแหละก็คือ คือไปดันช่องเขาเรียกว่าดันช่องนะเป็นเวลาเวลาเปิดช่องปุ๊บ อ่าแล้วก็ช่วยกันติดตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเพื่ออะไรตอนนั้นมองว่าสาวปานเนี่ยก็คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็มีลูกนะที่มีอ่าเขาเรียกพิการทางสมองนะครับแล้วก็มี คือสงสารแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี หลายหลายท่านก็เห็นใจเนาะสงสารแล้วก็คืออยากให้อ่าได้ใช้สื่อออนไลน์นะครับยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นช่องทางในการ สร้างรายได้ให้กับทางครอบครัวก็เลยมีการเปิดช่องปรากฏว่าตอนนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เป็นช่วงเหตุการณ์ที่ ช่วยกันดันช่องนะครับนี่เอาผมมีคลิป มีเหตุการณ์ช่วงของการดันช่อง น่าจะคลิปนี้ เดี๋ยวดูดูคลิปนิดหนึ่งนะฮะ ก็ช่วงช่องนี่นี่น่าจะเป็นช่วงนี้นะฮะ
ศัพท์แล้วก็มาเซอร์ไพรส์กับ น้องปานน้องปานกกอกซึ่งเธอเป็น
ก็เลยได้ใช้ชื่อว่าสาวปานกกอกนะ
สาวสู้ชีวิต นะครับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็มีภารกิจนะมีภาระทางครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกนะซึ่งตอนนี้นะครับลูกเธออายุ
ตอนนั้นนะฮะ
สี่ขวบนะครับมีอาการพิการทางสมองแล้วก็อีกอีกคนหนึ่งก็สิบสาม สิบสามปีนะครับมีภาระที่จะต้องใช้จ่าย ในทางการศึกษาเพราะนั้นก็ฝากทุกท่านด้วยนะฮะสองร้อยสี่สิบเอ็ดท่านแล้วนะครับ
อ่าตอนนั้นเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ที่ช่วยช่วยนะช่วยในการดันช่องนะ
คุณนิรัตน์ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสองร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับที่
ปรากฏว่าภายในชั่วโมงหนึ่งนะก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจติดตามอยู่ที่
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่ช่วยกัน ถือว่าเป็นอานิสงส์ของท่านนะที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน
หนึ่งพัน subscribe เลยนะ
ดันดันในครั้งนี้ด้วยนะคุณแอน Channel นะครับแอนแอน คุณพรชิตนะครับ
ตั้งแต่วันนั้นมานะครับแล้วก็ได้ใช้ชื่อว่าสาวปานกกอกนะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยประสานทางสาวปานนะครับ ก็สำหรับคุณคุณพรชิต
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ในช่วง
ช่วงเอาไว้ช่วงช่วง
ดันช่อง ทีนี้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเอ๊ะตอนนั้นเนี่ย เขาบอกว่าสาวปานเนี่ยไม่มีโทรศัพท์ในช่วงของเกิดการเกิดเหตุแต่สาวปานก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูท้ายคลิป นะว่าก่อนเกิดเหตุก็มีโทรศัพท์ที่ใช้อยู่นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่เราไป อ่าแล้วก็ จริงๆสาวปานก็มีมีโทรศัพท์ก่อนหน้านั้นที่ที่เราไปด้วยซ้ำนะฮะอันนี้ก็เป็นการมาพูดนะก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าสาวปานมีโทรศัพท์นะครับไม่ใช่ว่า มีตอนที่จะ คือตอนที่เราไปเอาไปให้นะฮะแต่จริงก็คือก่อนหน้านี้สาวปานก็มีแล้วนะ มีแล้วก็ไปถ่ายเอ่อไปถ่ายลงในโซเชียลต่างๆปรากฏว่าโทรศัพท์นะครับ มีปัญหาตอนหลังนะครับเดี๋ยวไปฟังในคลิปของสาวปาน ก็ เดี๋ยวฟังคลิปนี้นะครับสาวปานที่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นว่าโทรศัพท์เนี่ย นะในวันเกิดเหตุเนี่ยสาวปานมีหรือเปล่านะครับ
ว่าจะตอบคำถามเจ๊เพิ่นอยู่นะคะ เจ๊ถามว่า เจ๊เนาะ เจ๊สงสัยว่าแต่ก่อนสาวปานมีโทรศัพท์ไหมนะคะ ช่วงวันเวลาที่เกิดเหตุนะคะ ถามคำตอบนี่ค่ะ เครื่องนี้นะคะ ที่สาวปานใช้นะคะ เครื่องนี้นะคะ แต่มันก็ยังไงล่ะ ถ้าไปซ่อมมันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะนะคะ เครื่องนี้นะคะ ใช้เครื่องนี้นะคะ แต่ก่อนนะคะ สมัยเหตุการณ์นู้นนะคะ สมัยนู้นนู้นนู้นนะคะ ยังใช้เครื่องนี้นะคะ จ้านะคะ เจยานนะคะ เห็นแต่ลูกน้องเพิ่นเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า สาวปานไม่มีโทรศัพท์นะคะ ลูกน้องที่เป็น YouTube นะคะ บอกว่าสาวปานไม่ไม่มีโทรศัพท์ แต่ก่อนไม่มีโทรศัพท์ เพิ่งจะมีตอนที่เขาซื้อให้นะคะ โอ้โห เห็นคอมเมนต์ไปตอบนะคะ ถ้ามีลูกน้องอย่างนี้ไม่ต้องมีดีกว่านะคะนะคะ ซึ่งเอาเครื่องนี้ถ่ายนะคะ เป็นเครื่องที่ถ่ายรูปนะ แต่สาวปานไม่ได้บอกนะคะว่าเวลาไหนนะคะ แต่ถามว่าเหตุการณ์ถ่ายจริงไหม ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด ถ่ายจริงค่ะ ถ่ายจริง แต่อยากจะกดให้ดูรูปอยู่ แต่มันหน้าจอไม่ติด เพราะว่า ส่วน Facebook นะคะ เดี๋ยวเคลียร์เรื่อง Facebook นะคะ ส่วนสาวปานจะโพสต์ในสาวปานจำไม่ได้ว่าโพสต์วันไหน น่าจะเป็นช่วงหลังวันที่สิบเอ็ดนะ ที่เอารูปมาโพสต์ เอารูปอะไรนะคะ แล้วก็วันที่สิบเอ็ดนี้คือจะถ่ายรูปนะคะ ที่พระอาจารย์มานะคะ พระอาจารย์มาแล้วก็เวลาตามหาเท่านั้นนะคะ เวลาตามหานะคะ ซึ่งนะคะ เราไม่ได้บอกนะว่ากี่โมงกี่โมง แต่ถ้าอยากรู้เราก็กดดูได้นะคะ ว่ากี่โมงอย่างนี้นะคะ คือ ตอนถ่ายที่ช่วงพระอาจารย์มานะ เพราะว่าช่วงเช้า ไฟมันดับด้วยนะ สาวปานก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์อะไรขึ้นไปมากมายนะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าช่วงเช้าไฟดับ นะ ตอนนั้นไฟดับ หลังจากที่ไฟไฟไฟนี่แหละ ไฟติดแล้วสาวปานเลยมาหยิบมาโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปพระอาจารย์นะคะ ถ่ายรูปคนที่ตามหานะคะ ก็บอกไว้แค่นี้นะคะ สาวปานมีจริงนะคะ มีจริงนะคะ เรื่องโทรศัพท์นะคะ เรื่องโทรศัพท์ นี่นะคะ ส่วนเรื่องอัพเฟซนี่สาวปานไม่จำไม่ได้ว่าอัพเวลาเท่าไหร่นะ น่าจะหลังวันที่สิบเอ็ดนะ ในความคิดนะ บอกชื่อเฟซได้ไหมนะคะ โอ้นะคะ ไม่ต้องเข้าไปก้าวก่ายแล้วค่ะในเฟซบุ๊กของสาวปานนะ บอกตรงๆนะคะ ถ้าอยากรู้จริงก็มาดูนี่ เวลาที่แท้จริงนะคืออยู่นี่ นะคะ จ้านะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแอนอือนะคะ สวัสดีจ้านะคะ น่าจะโพสต์ช่วงสิบสองนะ ช่วงราวๆนั้น เพราะว่าเราก็มีความหวังนะคะ ที่อยากจะเจอนะคะ อยากจะเจอน้องนะคะ อยากจะเห็นอยากจะอะไรนะคะ ก็เลยโพสต์นะคะ ช่วยกันตามหาอย่างง้นอย่างนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะ ช่วงที่หมอช่วงที่พระอาจารย์นะมานะสาวปานก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็รูปหลายสิ่งหลายอย่างนะสาวปานก็ให้กับทางนักข่าวไปช่วงนั้นนะคะ ของวันที่สิบเอ็ดนะคะ เพื่อนก็เอาภาพมาประกอบนะ ตอนนั้นให้กับนักข่าวนะคะ แต่ละช่องนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ที่เข้ามาในพื้นที่นะคะ โอ้ ไฟดับในสาวปานไม่รู้เลยนะคะ ว่าไฟดับกี่โมง รู้แต่ว่าเป็นช่วงเช้าไม่ได้ดูเวลา ตอนนั้นสาวปานก็ไปสวนยางด้วยนะคะ ตอนนั้นนะคะ แต่ช่วงเช้านะคะ ไฟดับนะคะ ดับจริงนะคะ ไฟดับนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ครอบครัวสาวปานนะคะ ขอบคุณนะคะ ไฟดับนะรู้สึกว่า ราวๆเก้าโมงนี่แหละ เพราะว่าแปดโมงยี่สิบสามสาวปานยังโทรศัพท์ ตอนนั้นที่เขามาสอบปากคำสาวปานยังโทรศัพท์ ไปหาอีกคนนึงเพื่อที่จะหารถไถมาไถนาอยู่แปดโมงยี่สิบสาม รู้สึกว่าไฟยัง โอ๊ยจำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ช่วงไฟดับเนี่ยค่ะสวัสดีค่ะนะคะ อีกหน่อยนะคะเฟซจะมีการแจ้งความนั่นแหละตัวนะคะอาจารย์ย้ายของสาวปานทำความดีต่อไปจ้านะคะ แล้วก็ทำน่ะ แล้วทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ พูดถึงนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ คดีก็ส่วนคดีนะคะ เอฟ ซี ก็ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะว่า มันอยู่ที่กระบวนการของชั้นศาลแล้วนะคะ อยู่ที่ ดุลพินิจของท่าน อยู่ที่ท่านจะตัดสินยังไงนะคะ อะไรนะคะ เราก็ใจเย็นๆนะ เราไม่ต้องมาถกเถียงกัน เราไม่ต้องมาเป็นศาลนอกนะคะ เราไม่ต้องมาเป็นศาลนอกพื้นที่นะคะ บอกตรงๆนะคะ ไม่ต้องมาเป็นศาลนอกพื้นที่นะคะ คนดีทำความดีต่อไปจ้านะคะ ขอบคุณจ้านะคะ เราทำความจริงนะ เราทำความจริง เพราะว่าตอนนั้นเราช่วยกันตามหา ก็อยากจะเปิดให้ดูอยู่ แต่ยังไม่ได้ไปซ่อมหน้าจอเครื่องนี้ ถ้าไปซ่อมหน้าจอแล้วเราก็จะแตะดูเวลาที่แท้จริงมันอยู่ในโทรศัพท์ มันไม่ได้อยู่ใน Facebook นะคะ ขอยืนยันนะคะ ว่ามันไม่ได้อยู่ใน Facebook นะคะ เวลาที่แท้จริง เพราะว่าเราถ่ายภาพ ตอนนั้นก็เคยแตะให้กับทาง ทางนะคะท่านเพราะว่าเขาต้องถามไทม์ไลน์เรา เวลานี้เราอยู่ตรงไหน เราไปตามหากี่โมง อย่างง้นอย่างนี้เขาถามมาหมดแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ให้ถามนะคะ แต่มัน เราทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ให้การไปหมดแล้วนะคะ เราไม่อยากจะมานี่ต่างๆนานานะคะ บอกก่อนนะคะ ก็เลยแบบอยู่ม่อๆแม่ๆดีที่สุดนะคะ เราก็ แค่พูดความจริง ถามยังไงเราก็ตอบได้นะคะ สิ่งไหนเราตอบได้ก็ตอบไม่ได้ บางทีก็หลงทิศหลงทางขนาดเมื่อกี้ยังหลงทิศเลยทิศเหนือทิศใต้ยังหลงเลยนะคะ ยอมรับเลยนะคะว่าหลงนะคะ หลงไปอยู่แต่จำปาดงแล้วหลงทิศเลยนะคะ <laughs> หลงทิศหลงทาง อยากจะเปิดให้ติดอยู่แต่มันเปิดไม่ติดนะ แต่มันอยู่ใน memory อยู่แล้วนะคะ อยู่ใน memory อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ค่ะ ตอนนั้น เขาก็ถามเราหลายอย่างนะเราออกจากบ้านกี่โมงกี่โมงกี่โมงนะคะตอนนั้นน่ะจำได้ว่าแปดโมงกว่า ยาคำใสน่ะ มาที่บ้านสาวปานวันนั้นน่ะมาให้หารถไถให้สาวปานก็เลยโทรไปหาเพื่อนน่ะเพื่อนมาสองรอบเลยยาคำใสนะรอบแรกเจ็ดโมงกว่ารอบสองเพื่อนไปรออยู่ที่เถียงนาเถียงนาตั้งนานรถไถไม่ไปน่ะก็เลยให้สาวปานโทรให้ล่าสุดแปดโมงยี่สิบสามนะคะตอนนั้นนะคะพวกเราก็กำลังจะเตรียมของเตรียมอะไรนะคะไป ไปอะไรนะออกไปสวนยางนะคะณตอนนั้นนะคะ คุณคำแดงนะคะสวัสดีจ้านะคะ เราไม่ต้องไปซีเรียสนะคะมากมายนะคะ เอฟ ซี นะคะบอกไว้แค่นี้นะคะรอนะคะรออย่างเดียวนะคะเราไม่ต้องไป ละเมิดนะคะของท่านไม่ต้องไปอะไรมากมายนะคะรออย่างเดียวนะคะอีกไม่กี่วันก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเราก็ไม่ต้องพยายามที่จะเออนะคะว่า อะไรนะพยานปากเอกนะคะมันก็ไม่ใช่นะคะมันก็เอกทุกคนนั่นแหละค่ะปากเอกกันทุกคนนะคะบอกตรงๆนะคะทุกคนนะคะ คุณธัญลักษณ์นะคะทุกคนนะคะเป็นพยานค่ะเป็นพยานด้วยใจแบบนี้นะคะ คุณธัญลัยนะคะขอบคุณค่ะที่ทักทายนะคะเหมือนเพลง เหมือนเพลงร้องใช่ไหมคะน้องป้านะคะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีจ้านะคะทำดีนะคะได้ง่ายนะคะสวัสดีจ้านะคะค่ะมันไม่เด็ดหรอกนะคะสาปันไม่เด็ดหรอกนะคะแต่แต่แค่ในความเป็นจริงนะคะ แต่จะจะบอกตอบเจ๊ยามท่านนี้นะคะว่านี่คำตอบคือสาปันมีโทรศัพท์นะคะมีโทรศัพท์นะคะเครื่องนี้นะคะจำได้ยังไม่ไปแลกไข่ขี้เกียจนะยังไม่ไปแลกไข่แลกอะไรที่เขามารับแลกนะเก็บไว้ เก็บไว้นะคะ เก็บไว้อยู่นะคะยังไม่ไปแลกนะคะแต่ถ้าจะซ่อมซ่อมได้เปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนได้นะคะจะนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปลือซานะคะลืออย่างง้นอย่างนี้นะคะว่าเออนะคะสาปานอย่างง้นอย่างนี้นะคะค่อยให้กันไปแล้วค่อยจะอยู่เงียบๆนะคะ
เสน สินรินทร์ สเตชัน